ไหม
เอาเปาไปอย่างเดียวเปารับเองส้มมันไปใส่ในรถ
รับเองไหมเจมส์ครับ
ส้มไปใส่ในรถเอาเปาไปอย่างเดียว
ได้ครับ
เจมส์วันนี้กลับไปเจมส์จะได้อั่งเปาไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะมีคนรับไปแล้ว
หมดแล้วแหละป่านเนี้ย
อะไรนะ
อาจจะหมดสิทธิ์ไปแล้ว
รับไปแล้ว
เอาจริงเหรอ
ขอบคุณครับ
มี deadline ด้วย
มี deadline ด้วย
ขอบคุณครับผม
มานี่มานี่ โอ้ยวัยรุ่นมาเจมส์
แต่ส้มเอาไป ให้ที่รถใช่ปะ
ข้างหลังรถ
ครับผม
ส้มไปข้างล่างรถใช่ไหมไปข้างหลังเลย
ครับ อันนี้
เอานี่
ของ
โอเคครับ
เจมส์ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย หลอกหลอกหลอกให้หันหน้ามา
แม่ล่ะแม่ล่ะ
เจมส์ครับ
ก็บอกกันดีๆก็ได้
โอ้ย恭喜发财ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยนี่บาอยู่
เจมส์จ๋าย恭喜发财
ขอบคุณครับ
新年快乐
ขอบคุณครับ
แล้วส้มนะคะ
ส้มท้ายรถลูก
ส้ม
ท้ายรถเนาะ
เจมส์ส้มใส่ไว้ในรถเหรอลูกมีไหมคะ
ส้มส้มไปท้ายรถ
มีอีกไหมคะ
ขอบคุณครับ
อั่งเปาครับเปา
ขอบคุณครับ
ใครมีอั่งเปาให้เจมส์อีกไหมคะ
ไม่ถ้ามีไม่ถ้ามีใครจะให้พระหรือให้เหรียญอะไรอย่างงี้ก็จะได้รับไว้ขอบคุณครับ
พี่ให้เจอไปสามล้านแปดแสนบาทเมื่อกี้
เจมส์เจมส์ เออเจมส์นี่ลูกนี่
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ แม่ขอบคุณครับ ไม่ระวังโอ้ย
เออ ไม่หล่นไม่หล่นเก็บไว้อย่างดี
ไม่ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับชิดครับ เดี๋ยวเข้าธนาคารเลยครับ
โอ้
โอ้ย
เจมส์นี่
อ้าว
ครับแม่ครับ
พี่พี่
เฮ้ยพี่เจมแบ่งทุกคนเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เจมส์อย่าลืมแบ่งนะ
พี่เขียนชื่อแล้วแบ่งให้ด้วย
อะไรเอ่ย
วันที่หนึ่งนะเจมส์วันที่หนึ่ง ไม่เป็นไรเมื่อวานเจมส์ใบแล้ว
วันที่หนึ่ง
เมื่อวานเจมใบแล้ว
ครับ เช่นกันนะครับเป็นนิวเยียนะครับ ขอบคุณครับ ส้ม
ส้มหลัง
เงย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 
ส้มหลังรถส้มหลังรถส้มหลัง
พี่ว่าเปิดร้านขายได้พรุ่งนี้
ไม่ได้เก็บไว้กินเอง
มีอีกไหมคะ
มีมีมีซองสีแดงอะค่ะ
มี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  พี่ถือไว้ก่อนไหม
หมดแล้วยังจ้าหมดยังจ้าหมดยังจ้า
เจมส์ครับ แล้วหนูไปใส่ท้าย
ขอบคุณครับ
รอเดี๋ยว
บอกแล้วว่า
เจมส์ค่ะ
ต้องเปิดอีกรอบ
ไม่ต้องให้ซองเจมส์
เอาเปล่าน้องเจมส์ค่ะ ไม่เอา ไม่ไม่ให้แล้วว่ะ
ครับขอบคุณครับ
น้องเจมส์ค่ะ อ่างเปาขายจบ
ขอบคุณครับ
ครับค่ะ
ขอบคุณครับ
จดหมายรักไม่มีเงิน
จดหมายรัก ไม่มีเงินมีจดหมาย
ไม่เป็นไรครับนั่นแหละครับคือความรักคือการที่ดีที่สุดครับ มีค่ามากกว่าตังค์อีก
เจมส์ นี่
โอ้ยคารมคารมสุดหวานหวานมากหวาน
ใครจะครับ
เจมส์
มาก
ขอบคุณครับ
หวานจริงวันนี้
เอาใหม่
น้องเจมส์น้องเจมส์
เอาใหม่เขาบอกว่าโอ้
ครับพูดรอบเดียวครับ
ครับนี่ครับ
น้องเจมส์ข้างหลัง
เจมส์
น้องเจมส์ข้างหลัง
นี่เป็นข้าวเปลือกนะครับที่ไปที่ ในวังมา
ข้าวเปลือก
เราเอาไปเก้าแปดพรมพระราชทานข้าวเปลือกพระราชทานในหลวง
ขอบคุณครับ
ค่ะต้องบูชานะคะ
ลังทีวีกี่ลังแล้วข้าวเปลือกพอเพียงครับเจมส์
เป็นข้าวเปลือกค่ะพอเพียงพระราชทานนะ มีอีกไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้แล้วเดี๋ยวไปใช้
อะไรนะ อะไรอ่ะ
บ๊ายบายนะครับ
ขอของ
จ้าเจมส์
สวัสดีครับ
จ้า
ขอทางนะ
จ้า
อันนี้อะไร
ครับ
เจมส์เดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับ
มีอีกไหมคะ
เจมส์เจมส์จ๋าขอยิงมุมเตี้ยด้วยมองมุมเตี้ย เจมส์ทำตาหวานนี้เจมส์เจมส์ขอขอเจมส์หวานหน่อยเจมส์
ไม่มีแล้วเนาะ
เจมส์ขับใช่ปะ
ปะ
บายบายเจมส์
ขอทางหน่อยนะ ขอทางหน่อยนะคะ
อ่ะพี่เจมส์พี่เจมส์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 
ได้สองกิโลด้วยสองกิโล
เจมส์
เจมส์เจมส์
เจมส์
เจมส์เจมส์เจมส์ครับ
อะไรคะ
ไว้หลังรถค่ะ
อ๋อ handmade
อ่ะพี่เอ๋ อย่าพัดพรากจากหนู เดี๋ยวเล่าหลังคาหลังคารถ
โทษนะคะ
ไปแล้ว